วันนี้ ท่านประธานสมช.หรือ ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่สภา นักข่าวถามท่านว่า ท่านได้ทราบถึงการส่งคนอุยกูร์หรือไม่
เกี่ยวกับกรณีที่ทางการไทยส่งกลุ่มชาติพันธุ์อุยกูร์ กลับประเทศจีน แล้วก็มีประเด็นดราม่าที่ฝุ่นตลบกันอยู่ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลหรือว่าคัดค้านรัฐบาลนั่นแหละครับ ฝุ่นตลบในเรื่องที่ว่าไม่สมควรที่จะส่งไปให้ เพราะว่าส่งไปเท่ากับว่า ส่งไปให้เขาฆ่าทำนองนี้นะครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะชวนพวกเราดูสังเกตดูหรือว่าพิจารณาตัดสินดูว่า แนวคิดของผู้หญิงสองคนนี้ ทำไมมันมาสอดคล้องกันในช่วงนี้ เพราะว่าปกติแล้วความคิดของสองคนนี้จะอยู่ ฝ่ายตรงกันข้ามกัน อยู่ตลอดแต่มากรณีนี้มาเรื่องนี้ ทำไมความคิดของสองคนนี้เหมือนกับว่าสอดคล้องกันไปด้วยกันได้ถ้าสอดคล้องด้วยว่าไปด้วยกันได้เรื่องที่ดราม่าอยู่ตอนนี้มันก็จะจบลงด้วยดีใช่หรือไม่ครับ คลิปนี้ผมจะชวนพวกเรามาวิเคราะห์ดูแนวความคิดของสอง ผู้หญิงสองท่านนี้หรือว่าสุภาพสตรีทั้งสองท่านนี้ แล้วอาจจะวิเคราะห์ไปถึงว่า แนวความคิดนี้แนวความคิดใดเกิดก่อน มันมีอิทธิพลต่อแนวความคิดหนึ่งหรือว่ามันบังเอิญที่จะมาสอดคล้องกันในสองแนวคิดนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ทราบนะครับว่าแนวคิดใดแนวความคิดใดเกิดขึ้นก่อนครับแต่ขออนุญาตนำแนวคิดของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารมานำเสนอก่อนก็แล้วกันนะครับว่านายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้อย่างไร ตามข้อความนี้บอกว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใดๆกับการส่งชาวอุยกูร์ เพราะคนไม่ใช่สินค้าเราไป เราไม่แลกกันแน่นอนอันนี้เป็นแนวคิดของ นายกรัฐมนตรีหรือว่าการตอบคำถามของนายกรัฐมนตรีที่อาจจะมีผู้สื่อข่าวถาม ว่ามีการแลกเปลี่ยนกันหรือไม่แล้วนายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วนะครับว่าไม่มีการแลกเปลี่ยน ทางการค้าใดๆกับการส่งชาวอุยกูร์เพราะคนไม่ใช่สินค้า เราไม่แลกกันแน่นอนอันนี้คือแนวความคิด ของ นายกรัฐมนตรีครับ อีกแนวความคิดหนึ่งที่อยากจะให้ดูตอนนี้ก็คือ แนวความคิดของ เอ็น จี โอ หรือว่านักสิทธิมนุษยชนคนหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นคนสำคัญแล้วก็ มีความเห็นต่างจากแนวคิดหรือว่าการกระทำของรัฐบาลมาตลอดครับ ที่มาจากเนชั่นบอกว่าในวงเล็บนะครับส่งอุยกูร์กลับจีน ไม่มีใครรับได้ไม่ทราบว่ารัฐบาลไทยไปรับปากอะไรกับรัฐบาลจีนไว้ แต่รัฐบาลจะต้องไม่เอาสิทธิในเนื้อตัวร่างกายหรือชีวิตของคนบริสุทธิ์มาแลก อันนี้คือ ความคิดเห็นของ นักสิทธิมนุษยชนคนหนึ่งครับ อังคณานีละไพจิตร นอกจากจะเป็น เอ็น จี โอ นอกจากจะเป็นนักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนแล้วก็ยังเคยเป็นสวนะครับ ทีนี้ผมชวนพวกเราดูว่า ความคิดของสองคนนี้ มันบังเอิญมาตรงกันได้อย่างไร มันมาคล้ายคลึงกันได้อย่างไร ประเด็นสำคัญที่ผมบอกว่าคล้ายคลึงกันก็คือ อังคณานีละไพจิตรบอกว่า รัฐบาลจะต้องไม่เอาสิทธิในเนื้อตัวร่างกายหรือชีวิตของคนบริสุทธิ์ มาแลกเปลี่ยน ซึ่งมันก็จะตรงกับ แนวคิดของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่เอาชีวิตของคนไปแลกเปลี่ยนกับอะไรทั้งนั้น อันนี้มันอาจจะทำให้เกิดความสบายใจได้หรือไม่ว่าการที่รัฐบาลไทยส่ง กลุ่มชาติพันธุ์อุยกูร์กับจีนนั้นไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนอะไร รัฐบาลไม่ได้หวังประโยชน์อะไร หรือว่ารัฐบาลไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีกลุ่มคนที่ออกมา คัดค้านหรือว่ามาอ้างว่ารัฐบาลแลกเปลี่ยนกับรัฐบาลจีนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กล่าวหาหรือว่ากันไป เท็จจริงอย่างไรนั้นเราไม่ทราบ แต่ตรงนี้มันทำให้ เห็นถึงแนวคิดของคนสองคน ที่ออกมาพูดในลักษณะคล้ายๆกัน ผมอยากจะใช้คำว่ามันอาจจะมีอิทธิพลต่อกันก็ได้ระหว่างแนวคิดของนายกรัฐมนตรีกับแนวคิดของอังคณานีละไพจิตร ในประเด็นสำคัญก็คือที่บอกที่ยืนยันว่าที่นายกรัฐมนตรียืนยันว่า ไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใดๆกับการส่งชาวอุยกูร์เพราะคนไม่ใช่สินค้า เราไม่แลกเปลี่ยนกันแน่นอนนี่แหละครับ อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นคำยืนยันของนายกรัฐมนตรีก็ได้ว่าไม่ได้เอาชาวอุยกูร์สิบคนที่ส่งไปทางจีนนั้นแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์หรือว่า อะไรบางอย่างจากจีน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการตอบสนอง กับสิ่งที่นักเคลื่อนไหว อังคณานีละไพจิตรที่บอกว่ารัฐบาลจะต้องไม่เอาสิทธิ์ ในเนื้อตัวร่างกายหรือชีวิตของคนบริสุทธิ์มาแลกเปลี่ยนก็คือในกรณีของการส่งชาวอุยกูร์กับประเทศจีนนั่นแหละครับ ทีนี้ผมมองต่อไปว่า เมื่อฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลออกมาพูดอย่างนี้ เมื่อรัฐบาลยืนยันเช่นนี้ว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรกัน แล้ว มันสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเคลื่อนไหว เอ็น จี โอ หรือว่านักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชน ก็ยืนยันในเรื่องนี้ รัฐบาลก็รับรองในเรื่องนี้ แล้วดราม่าเรื่องนี้มันจะดำเนินการต่อไปอย่างไร มันจะยุติลงได้ไหม หรือว่ามันจะมีประเด็นใหม่เกิดขึ้น ให้ก่อเกิดเป็นกระแสต่อต้านหรือว่าคัดค้านการกระทำของรัฐบาลหรือว่าสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ ต่อไป เมื่อทั้งฝ่าย รัฐบาลที่ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติ กับฝ่าย เอ็น จี โอ ที่เป็นฝ่าย เป็นองค์กรที่ไม่ใช่รัฐบาล ออกมาเคลื่อนไหวออกมาพูดอย่างนี้ แนวคิดนี้มันสอดคล้องกันมันส่งผลมันส่งอิทธิพลต่อกันอย่างไรหรือไม่แล้ว เรื่องที่เกิดความระหองระแหงกันหรือว่า ระแวง ว่าจะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรกันบางอย่างของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนั้นมันน่าจะยุติลงได้หรือไม่ครับอันนี้ อาจจะเรียกว่าเป็นแนวคิดเป็นความคิดของ เอ็น จี โอ คนหนึ่งก็ได้ครับคงไม่ใช่ เอ็น จี โอ ทั้งหมดครับ แต่บางคนก็ยังมีความคิดว่ารัฐบาลไทยควรที่จะแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเช่น กลุ่ม บุคคลที่ทำการผลิตยาเสพติดอยู่ในชายฝั่งริมชายแดนพม่าที่ เชื่อกันว่า รัฐบาลจีนมีอิทธิพลอยู่ รัฐบาลไทยควรที่จะมีการต่อรองในเรื่องเหล่านั้น ในการที่ไทยส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนไทยก็อาจจะขอร้องให้รัฐบาลจีน กำราบหรือว่าปราบหรือว่าปรามกลุ่ม กองกำลังติดอาวุธที่อยู่ริมฝั่ง ชายแดนไทยพม่าให้ถอยออกไปหรือว่าให้หยุดการผลิตตรงนี้อันนี้เป็น เอ็น จี โอ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีแนวคิดในทำนองนั้นแต่นายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีการแลกเปลี่ยน ทางการค้าใดๆหรือว่าผลประโยชน์ใดๆในกรณีที่ส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน เพราะยังยืนยันว่าคนไม่ใช่สินค้าที่เราจะแลกเปลี่ยนกันได้ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับที่อังคณานิรภัยจิตพูดตามภาพที่ผมแนบมาให้ดูนี่แหละครับ ทั้งนี้ก็รอดูว่าหลังจากนี้ดราม่าหรือว่าฝุ่นตลบในเรื่องนี้มันจะลดลง หรือไม่หรือว่ามันจะมีการจุดประเด็นจุดประกายเรื่องใหม่ตามมาหลังจากนี้หรือไม่ครับอันนี้ ฝากติดตามดู ไว้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าเราจะมีประเด็นอื่นๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ใน การแลกเปลี่ยน แชร์ความคิดเห็นกันในเรื่องเหล่านี้ครับ สวัสดีครับ